สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาแต่งภาพธรรมดาให้มี skin tone สวยๆกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าที่แอป Snpseed เลยนะครับ เลือกภาพที่จะแต่งนะครับ พอเลือกภาพเสร็จแล้วก็กดตรงคำว่าเครื่องมือเลยครับ เลือกปรับเฉพาะส่วนนะครับ เราจะปรับผิวของตัวแบบให้สว่างและก็ขาวขึ้นนะครับ เพราะว่าจากภาพนี้มันจะมืดไปหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกไปโฟกัสไปตรงที่เราจะปรับเลยนะครับ พอโฟกัสได้แล้วเราก็เพิ่มความสว่างไปเลยครับ เอาที่เราคิดว่าพอใจครับ เราอยากให้มันสว่างแค่ไหน แล้วเราก็เลือกโทนนะครับ ให้ว่าถ้ามันซีดไปเราก็เพิ่มให้มันมีสีมากขึ้นนะครับ ปรับความสว่าง จุดไหนที่เราต้องการให้มันสว่างขึ้นเราก็โฟกัสไปเลยครับ ถ้าเราอยากให้สีมันดูธรรมชาติขึ้นก็เพิ่มความอิ่มตัวเข้าไปครับ ลองกดค้างเช็คภาพดูว่าเราโอเคหรือยังนะครับ ว่ามันแตกต่างจากเดิมแค่ไหน ต่อไปก็กดเครื่องหมายถูกไปแล้วก็เครื่องมือต่อไปก็มาปรับแต่งภาพ คือแบบว่าปรับโทนรวมให้มัน smooth มากขึ้นนะครับ ให้มัน balance กับสีผิวของแบบอะครับ ส่วนตัวผมเองผมก็ชอบเพิ่มความสว่างเข้าไปนะครับ ให้แสงมันกลมกลืนกัน อาจจะเพิ่ม contrast นิดนึงเพื่อความคมชัด เพิ่มความอิ่มตัวอีกนิดหน่อย เพื่อให้สีสดใสขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าเพิ่มบรรยากาศมันก็จะได้ความสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงก็ปรับตามที่ท่านผู้ชมชอบเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็ชอบภาพไม่เหมือนกัน ผมก็จะปรับประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกไปเลยนะครับ นี่ก็เช็คดูอีกที ต่อไปก็ผมจะทำ background ให้มันสีซีดลง ให้สีมัน soft ลงอะครับ ก็เลือกเอา อย่างส่วนตัวผมเองก็เลือกเป็นดราม่า1นะครับ แล้วก็ปรับโทนตามต้องการเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆชอบโทนไหน อันนี้เราจะมองเฉพาะ background ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะลบตัวแบบออกให้เป็นสีที่เราเซตไว้เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ ดูการแก้ไขนะครับ แล้วก็กดไปตรงดราม่าแล้วก็ตรงเครื่องหมายตรงกลางนะครับ แล้วเราก็เลือกระบายส่วนที่เป็น background ครับ เพราะว่าเราต้องการให้ skin ดราม่า skin tone ดราม่าที่เราเซตไว้ มันเป็นเฉพาะตรง background นะครับ ตรงตัวแบบเราจะให้เป็นแสงปกตินะครับ เพื่อนๆก็ค่อยๆระบายไปครับ แล้วเราก็ซูมมาระบายใกล้ๆเพื่อความละเอียดครับ งานจะได้ออกมาเนียนครับ ค่อยๆระบายครับ ไม่ต้องรีบ ระบายไปเรื่อยๆเลยครับถ้าแบบว่าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเพื่อนๆก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ บางทีผมก็คิดไม่ออกครับว่าจะทำอะไรดี อันไหนมันจะน่าสนใจอย่างเงี้ยครับ ยังไงรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ ผมจะพยายามทำทุกคอมเมนต์นะครับ พยายามตอบทุกคอมเมนต์ เพื่อนๆก็ระบายไปเลยครับ ไม่ต้องรีบครับ พอเพื่อนๆระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเครื่องหมายถูกด้านล่างไปเลยครับ นี่ครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้ คือตัวแบบของเราก็ยังจะสว่างเหมือนเดิมครับ แล้วทีนี้เราก็ถ้าเราคิดว่า background ด้านหลังสียังไม่โอเค เราก็ไปตั้งค่าตรงนี้อีกทีนึงนะครับ ปรับตามใจชอบเลยครับ ถ้าอยากให้มันเนียนมากกว่าเดิมก็ลดฟิลเตอร์ลงหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ลองเช็คดูว่าเป็นยังไง ว่าเราโอเคกับภาพหรือยังนะครับ แล้วเพื่อนๆก็บันทึกได้เลยครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันครับ